ถึงบ้านแล้วเว้ยจอดนี่เลยลูกพ่อ โอเค ซิลล่าลูกพ่อ <laughs> หนูยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมเลยนะลูกพลังนี่รุนแรงจริงๆเชอโน พ่อจัดการได้แล้วนะพวกสารกัมมันตรังสีเนี่ยนี่ซิลล่าไงสารมันต้องจัดการด้วยสารลูกพ่อเออโอเคครับผมโอ้โห เอา <laughs> ท่านปู่จะเกาหัวอีกแก โอ้ยวันนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนเดิมอ้าว จัดการ หนูเป็นอะไรอะลูก เจ้าตะการ อ้าวทุกคน <laughs> ตะการมันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยตื่นเว้ยพ่อมาแล้ว โอ้หลับเฉยๆครับผมโอ้โหไปปลุกลูกเฉย <laughs> แล้วการตื่นเลยครับผมทุกคน
เฮ้ท่านพ่อข้าจับพลังงานที่อยู่ในโดมนั้นได้อะพลังงานมันเป็นพลังงานที่คุ้นเคยมากเลยนะเหมือนว่ามันจะเป็นพี่น้องของพวกเราเลย
อะไรนะพี่นาคี เฮ้ย พี่นาคีจับพลังงานในโดมนั้นได้งั้นเหรอจะว่าไปแล้วเราก็ไม่เคยเข้าไปในโดมนั้นเลยนะ เราเคยไปแค่โดมทะเลทรายแต่โดมนั้นเราก็ไม่เคยไปเออไม่เคยไปยุ่งไม่เคยไปอะไรเลยนะ แต่อย่างว่าขนาดโดมทะเลทรายต้องให้เจอโนเปิดประตูให้เลยแล้วโดมนั้นล่ะ แล้วเราจะเข้ายังไงเนี่ยเจอโน พ่อจะเข้าโดมนั้นได้ยังไงอ่ะโดมนั้นเป็นโดมหิมะไม่มีผู้เฝ้าประตูอย่างข้าหรอกถ้าเกิดท่านพ่ออยากเข้าไปท่านต้องหาวิธีผ่านการตรวจจับเซ็นเซอร์ของโดมนั้นหรือไม่ท่านก็ต้องทำลาย barrier ของโดมทิ้งซะงั้นมันก็ดีติเจอโนถ้าเกิดไม่มีผู้เฝ้าประตูอย่างเจ้าอยู่พ่อก็ไม่ต้องขออนุญาตหรือไม่ต้องไปสู้ให้มันเสียเวลาไงก่อนหน้านั้นน่ะพี่นาคีกับเจ้าสกันเคาเลอร์ยังเข้าไปในโดมแห่งทะเลทรายได้เลยถ้าเกิดท่านไม่รอดไปด้วยความลึกที่ยากจะยังถึงนาคีกับสกันก็ไม่สามารถเข้าไปได้หรอกเฮ้ยแล้วอย่างนี้จะทำยังไงครับเนี่ยท่านเสียงใครอ่ะ ท่านปู่เหรอ เฮ้ยเมื่อกี้มันเสียงใครเรียกข้าพูดกับท่านผ่านโทรจิตนะ ข้ามีเรื่องอยากจะให้ท่านช่วยเอ้ยแล้วเจ้าเป็นใครเนี่ยอยู่ดีๆจะมาให้ข้าช่วยต้องการอะไรเนี่ยอยู่ไหนล่ะปรากฏร่างให้ข้าเห็นก็สิตอนนี้ข้าไม่สามารถปรากฏร่างให้ท่านเห็นได้หรอกเพราะว่าข้านั้นถูกสิ่งมีชีวิตดักลุมทำร้ายอยู่ได้โปรดท่านมาช่วยข้าด้วยข้าอยู่ห่างกับท่านไม่ไกลนี่หรอก ถ้าเกิดท่านช่วยข้าแล้วก็ข้าจะให้ข้อแลกเปลี่ยนในการพาท่านนั้นผ่านโดมนั้นไปให้ได้ข้าเป็นบรรพบุรุษของลูกท่านข้าสามารถดำดินลงไปได้ลึกเท่าที่ท่านต้องการเลยล่ะ ได้โปรดรีบมาช่วยข้าเถอะตัวอะไรล่ะตัวอะไรที่ทำร้ายเจ้าอยู่เดี๋ยวก่อน นี่แหละชอบอู้นอนนะตะกัน ไม่ค่อยได้ไปช่วยพ่อเลยนอนอย่างเดียวมาเอาตะกันเข้าไปแล้วมันจะเข้าไหวได้ไหมเนี่ย ควรเอาเจ้าพวกโกเลมเข้าไปไหมหูยแล้วข้างในนั้นมันมีพวกปรสิตอยู่ด้วย เอาละผมทุกคนตอนนี้ต้องทำการช่วยบรรพบุรุษ แล้วมันเป็นบรรพบุรุษของลูกตัวไหนของของเราเนี่ย เดี๋ยวเอาเจ้าตะกันไปปราบก่อนครับผม จะช่วยได้ไหมเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่รู้เฮ้ยไอ้นี่มันหนวดของไอ้เจ้ามังกรดำโอ้โหยนี่ไงนี่ไงเออเออเอออย่าอย่าห้าวอย่าห้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันปล่อยมันปล่อยไฟมาแล้วโดนปุ้ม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 นี่เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าวิ่งชนเลยอย่าห้าวอะข้าขอร้องฮ่ามังกรเฮ้ยเฮ้ยนั่นเจ้าเหรอใช่แล้วท่านข้ากำลังถูกเจ้าพวกนี้กำลังจะกัดกินร่างข้าได้โปรดช่วยข้าด้วยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันบรรพบุรุษของเจ้าตะกันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวข้าช่วยเองนี่มันตึงร่างตึงร่างเจ้าไว้เหรอเร็วเลยเร็วเลยตะกันช่วยช่วยบรรพบุรุษเจ้าก่อนนี่เป็นไงนี่นี่นี่สำลอกใส่เลยโอ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มันกอดตะกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันกอดตะกันตะกันดำดินด่วนเฮ้ยแต่หนังเจ้าหนามากเลยนะเนี่ยมันไอ้เจ้าตัวนี้มันควบคุมสิ่งมีชีวิตได้แต่โหแต่เจ้าไม่โดนนี่ไงนี่ไงข้าจัดการให้นี่ไงนี่ไงเฮ้อเยอะนักเหรอเยอะนักเหรอโอ้โหเต็มหน้าจอนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นี่เจ้ารู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเจ้านี่เป็นลูกหลานเจ้านะเนี่ยอืมข้าย่อมรู้อยู่แล้วล่ะท่านเอ้ยขอบคุณท่านมากเลยนะที่ช่วยเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมดแล้วหมดแล้วโอ้โหยเฮ้ยเจ้าเจ้าอย่าเพิ่งขยับนะอืมข้าขยับไม่ได้อยู่แล้วล่ะท่านข้าถูกมันตึงร่างไว้นี่นี่นี่เดี๋ยวข้าจัดการให้ยังยังยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้โหนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นไอ้ยมันติด <laughs> โอ้ยมันติดโอ้ยเจ้านี่เหรอตะกันบรรพบุรุษตะกันเหรอเนี่ยโอ้ยโคตรเท่เลยเดี๋ยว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 นี่นี่นี่มันอยู่ตรงขาเจ้าเดี๋ยวข้าข้าออกก่อนข้าออกก่อนโอ้ยหิวด้วยครับผมกัดไปด้วยหิวไปด้วยฮะสุดยอดตะกันเราโอ้ยทุกคนครับผมบรรพบุรุษของเจ้าตะกันนะฮะนี่โอ้ยโคตรเท่โอ้โหโคตรเท่เลยครับผมอันไหนมันเหมือนในหนังกว่าวะเนี่ยโอ้ย โอ้โหนี่ก็ละกันนะผมละกันของเราแล้วเจ้านี่คือบรรพบุรุษโอ้โห จะว่าไปแล้วเจ้าก็หน้าตาน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห โคตรเท่เลย ค่อยมีสี่ตาครับผมแล้วดูปากดิ เขี้ยวโคตรเยอะเลยโอ้โหแล้วกล้ามแขน กล้ามแขนสมเป็นบรรพบุรุษ <laughs> กล้ามแขนสมเป็นบรรพบุรุษจริงๆครับผมดูดิโอ้ยแล้วดูกรงเล็บ อุบ้า คุยดูกรงเล็บดิ ละกันดูไปแอบตัดเล็บมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมไม่ยาวเหมือนบรรพบุรุษเจ้าเนี่ย โอ้โหดูว่าผมดูเล็บนะดูเล็บนะ โอ้แล้วดูเล็บไอ้นี่โอ้โห มันโคตรจะใหญ่เลยเพื่อแต่ตัวพอๆกันนะผมแค่แบบว่าแขนใหญ่กว่ากันนะผมแล้วตัวใหญ่กว่ากันนิดหน่อย โอ้ยงั้นข้าขอขี่เจ้าหน่อยนะได้เลยท่าน โอเคครับผมทุกคน โอ้ยตอนนี้เราได้บรรพบุรุษของสกันแล้วครับผม โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวพานี่นี่นี่ข้าพาไปที่พักของข้าก่อนสกันตามมาดิสกันเว้ยกลับบ้านเว้ยเออกลับบ้านตามพ่อมา โอ้โหดูดิ โอ้ยโคตรเท่เลยครับผม โอ้โหเราได้บรรพบุรุษสกันอีกตัวแล้วครับผมโอ้โหเกินไป โอ้ยก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมเราได้บรรพบุรุษก็อตซิลล่านะผมก็คือท่านปู่กับท่านตานะผม โอ้ยทุกคน นี่คือปู่ของเจ้าสกันนี่นี่นี่ท่านปู่เรียกท่านปู่แล้วกันนะผม เออจะว่าก็ว่าไปนะท่านท่านบอกข้าว่าท่านสามารถพาข้าเข้าโดมได้จริงๆเหรอ ข้านั้นสามารถดำดินลงไปได้ลึกลึกเท่าที่ท่านจะต้องการเลยล่ะแน่นอนว่ามันต้องผ่านเซ็นเซอร์นั้นไปได้แน่โอ้โห งั้นก็ดีเลยท่านปู่ตะกัน ไปครับผมโอ้โห ได้จัดแล้วครับผมโอ้โหดูดูดูท่าเดินโอ้โหเท่เกินอ้าวไม่ต้องตามมาหรอกตะกันเออตะกันโอ้โหรู้รู้ว่าไม่ได้เจอท่านปู่ของเจ้านานเดี๋ยวพ่อไปทำภารกิจเสร็จนานเดี๋ยวจะเอาท่านปู่กลับมาอยู่กับเจ้าเลยอยู่เคียงข้างกายเลยไม่ต้องตามมานะโอ้โห อยากจะตามจัดดูดูดิ <laughs> สกันเหมือนเด็กแบบเด็กติดพ่อเลยครับผม คือมาเฝ้าเลยอ่ะโอ้โห น่ารักว่ะน่ารักเฉย
ท่านพ่อระวังตัวด้วยนะในนั้นมีพลังอยู่สองจุด
อะไรนะพี่นาคี ในโดมนั้นไม่ได้มีแค่จุดพลังจุดเดียวงั้นเหรอเอาแล้วครับผมโอ้ยนี่ต้องสู้อีกเลยเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกมั้งบรรพบุรุษของตะกันน่าจะโชว์โหดได้มาหาครับผมเดี๋ยวเรามาลองท่ากันนะฮะ ลองดูดิโอ้โหเป็นถึงบรรพบุรุษตะกันนะผมจะเป็นยังไงลองคลิกซ้ายก่อน คลิกซ้ายโอ้คลิกซ้ายคือกัดครับผมกัดแบบโอ้โหกัดแบบรัวๆเลยนะฮะดูดิ โคตรรัวคือแบบโจมตีได้รัวๆสายสาย assassin มาเนี่ย <laughs> คลิกขวา โอ้ดูโอ้ โอ้ดูกรงเล็บดูกรงเล็บของท่านปู่มันเกินไปครับผม กรงเล็บคืออย่างที่ให้ดูนะผมกรงเล็บเนี่ยใหญ่กว่าเจ้าสกันของเราเนี่ยมากเลยนะผมแล้วแล้วดูท่าตะปบตะปบได้รัวด้วยนะ โอ้เรียกว่าเรียบร้อยครับผม โอ้ยนี่แหละกองทัพไคจู โอ้โหสู้เพิ่มอีกตัวครับผมกดซี กดซีแลบลิ้นนะฮะดีเลยครับผม ไม่มีอะไรครับผมแต่โอ้ยแต่ทุกท่าของท่านปู่ตะกันนี่คือแบบรัวจัดเลยนะฮะผมแล้วก็กด X เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอที่ท่านบอก โอ้โหทุกคนครับผม ดูดำลึกจนแบบมองข้างบนเนี่ยไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวัน <laughs> คือลึกมากเลยมั้งเนี่ย คือไอ้เจ้าตะกันกับพี่นาคีเนี่ยเวลาทุกคนสังเกตนะใช่ไหมเวลาดำอ่ะจะสามารถโจมตีได้อันนี้กดโจมตีไม่ได้นะผมเนี่ยกดอะไรไม่ได้เลยครับผมเพราะว่าดำลึกไปไงแต่พวกพี่นาคีกับตะกันที่โจมตีได้เพราะว่าดำอยู่บนพื้นผิวแล้วก็คือแบบขึ้นมาจู่โจมได้ครับผมแต่อันนี้คือแบบดำทีนี่ไม่ต้องเห็นเดือนเห็นตะวันเลย <laughs> แล้วไม่มีใครจับได้ด้วยนะผมโอ้โหไปลึกเกินครับผม เฮ้ยแต่ยังดีนะที่เห็นแบบเหมือนเหมือนเป็นอินฟราเรดอยู่เนาะ ขึ้นมาดิโอ้ขึ้นมา กดตั้งนานแล้วเพิ่งขึ้นนะเออเอาเรื่องครับผมโอ้โหถ้าหมดเท่านี้เนาะ control control S S C Shift C Q R O ไม่มีท่าแล้วครับผมทุกคนโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอา โอ้โหเดี๋ยวรอท่านปู่ตะกันไปเก็บเวลก่อนครับผม เพิ่งมาผมเพิ่งเจิมเลยฮะเดี๋ยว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 เราค่อยไปโอ้โห คือถ้าเกิดว่าเกิดแบบว่าฉุกเฉินจริงๆนะครับผมหรือเกิดแบบศัตรูมาแบบไม่ได้ตั้งตัวดิดำดินทีนี้ไม่ต้องมีใครพบใครเจอเลย <laughs> เอ้ย นี่ไงเอ๊บนี่ไงนี่ไงนี่นี่เอ้ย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 ไวเวิร์นเหรอโอ้โหไวเวิร์นเลเวลพันสามร้อยกว่า ยังว่านะผมใน map ผมตั้งให้เลเวลสูงอยู่แล้วฮะแต่โอ้ยดู ดูท่านปู่ตะกันตบโอ้โหชอบมากท่ากรงเล็บคือแบบ แล้วเร็วด้วยนะ นี่หรือจะกัดก็ได้ครับผมโอ้โหของจริง นี่ไงนี่ไงโอ้ย แต่เนื้อหนังของพวกสกันนะผมปรสิตนะตัวปรสิตไม่สามารถเจาะเข้าได้อะต้องเก่งแค่ไหนอะ นี่ไงนี่นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรกันอะไรกันเอ้ยปุ๊บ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 โอ้ย นี่ไง ใหญ่ไม่ใหญ่อะกีก้าเราเล็กไปเลยครับผมมาดิมาดิโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสะเทือนอยู่นะทำไปเล่นเรายังไม่ได้แบบเพิ่มเวลเลยครับผมขอฟาร์มหน่อยดีขอฟาร์มหน่อยดีพวกเฮ้ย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  เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โอ้ยยังไม่สามารถมุดได้ครับผม โอ้โหตอนนี้ผมโดนลุมกัดอยู่นะฮะเดี๋ยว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 โอ้โหเห็นเรายังเวลไม่เยอะเอาใหญ่เอาใหญ่แล้วคิดว่าแล้วคิดว่าผมสู้ไม่ได้เหรอ คิดว่าท่านปู่สู้ไม่ได้เหรอโอ้โห โคตรเยอะครับผม โอ้ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องคำรามขอร้องไม่ต้องคำรามมาเถอะมาเถอะต้องการเวลต้องการเวล เพราะว่าพี่นาคีบอกว่าข้างในโดมนั้นนะผมไม่ได้มีพลังจุดเดียวแสดงว่าเราเข้าไปเราต้องได้สู้แน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นนี่ไงเพราะฉะนั้นนี่เวลสำคัญที่สุดครับผม เฮ้ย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 โอ้โห ทำไมขึ้นมา โอ้ยมันลุมครับผม โคตรจะเยอะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงตบตะบัดตบตะบัดตบตะบัดนี่ไงนี่กวาดกวาดเหมือนมันมันแบบไอ้พวกนี้มันตัวเล็กไปว่ะ มันตบไม่ได้ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องดีเราต้องนี้ทางนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บโอ้ยโอ้โหไวเวิร์น ไวเวิร์นจะเอาวะล่าไวเวิร์นจะเอาวะล่าน่าจะได้เวลแล้วมั้ง อุ้ย level max แล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออัพเวลก่อนครับผมเอาละครับผมอัพเลเวลเสร็จแล้วนะฮะแต่ก่อนหน้านี้ครับผมท่านปู่ตะกันก็ทำให้เห็นแล้วนะผมว่าไม่จำเป็นต้องอัพก็สู้ได้แต่มันมันเยอะไงมันเยอะไง หมาดิ นี่ไงขวดขวดดีเดียวนี่ท่าตะปบโอ้ยยังชอบนี่กัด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 ให้หมดครับผมมามา มาดิมาดินี่ไงนี่เยอะเกิดเยอะนะเหรอโอ้ย เฮ้ยเนี่ยเราเพิ่มเลเวลมาแล้วแต่ดูเหมือนมันมันไม่ตายเพราะว่าเหมือนมันไม่ถึงนะฮะผมมันไม่ได้อยู่ในระยะการโจมตีอะผม โอ้โห นี่ไงนี่ไงมันต้องปาดแบบนี้โถ มันต้องปาดแบบนี้โหมันต้องเล็งหน่อยอะผม นี่ไงนี่ไงถ้าเกิดอยู่ในเส้นกรงเล็บคือตายหมดครับผม ดูดู นี่ไงปาดกรงเล็บครับผมนี่นี่ปาดให้หมดปาดให้หมดอย่าอย่ามาห้าวกันท่านปู่ตะกันขอร้องขอร้องที นี่ไงนี่ไงตามเส้นครับผมโอ้โหเป็นของจริงว่ะ นี่โอ้ยแต่มันเกิดเยอะมากเลยนะผมม่วงเต็มเลย โอ้เออเออเออนี่ป่าได้หมดป่าได้หมดโอ้แต่ไม่มีท่าอื่นเท่าไหร่นะผมท่าน้อยกว่าตะกันของเราเยอะเลยนะนี่แหละนี่แหละต้นตำรับต้นตำรับครับผม ต้นตำรับเขาตู้แต่แบบอย่างนี้ครับผมเออ โจมตีอย่างเดียวฮะโอ้โหเอาแล้วครับผม ข้างล่างทางนี้ปุ๊บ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  นี่ไงป่าได้บทดีป่าได้บทดีอะไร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 ไวเวิร์ดอะไร เฮ้ยตกตกตกโอ้ยโดนเผาจะตกเลยครับผม เอาละเอาละปุ๊บปุ๊บโอ้ยมันช่องแคบว่ะเฮ้ยไม่ตกเว้ยไม่ตกลงเองก็ได้ นี่ตรงนี้ตรงนี้โอ้ อยู่กันเป็นหมู่บ้านเลยเหรอมาดิมาดินี่นี่กัดกัดให้หมดกัดให้หมดโอ้โหมันมันมันไม่ได้ระยะว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เกินไปเฮ้ยลองลองปล่อยสู้เองดิ Attack my target ไปดีเอาละครับผมลองปล่อยสู้เองโอ้โห ล่วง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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอา ทัดปู สู้ดิ <laughs> คือตัวใหญ่ไปครับผมโอ้โหเดินลำบากฮะเดินแบบ เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอย่าดูดูกรงเล็บโอ้ย คนทัดปูกับตบผมอะเมื่อกี้อะ <laughs> โอ้ยดูดูแผ่นหลัง อย่าห้าว โอ้ยเกลือนครับผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเราโดนเราโดนโอ้ยเราโดนทัดปู ช่วยก่อนทางนี้ <laughs> มันต้องมันต้องถึงดาบ light lightsaber ดีดีเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมาดิมาดิ เจอดาบ lightsaber เป็นไงมามา ทางนี้ทางไหน เออนั่นละนั่นละท่านปู่งับมันงับหัวมันเออนั่นละนี่นี่ตรงขา เหมือนท่านโอ้โหท่านปู่คือแบบระยะไม่ได้จริงๆด้วยครับผมเดี๋ยวผมจัดการผมจัดการเองข้างล่างเนี่ยนี่นี่ภาคพื้นภาคพื้นละผมผมจัดการเองเออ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 เอาให้หมดดิ โอเคครับผมตัวใหญ่จนบังเงาไปหมดเลยว่ะโอ้โหมันอยู่เกลื่อนมันอยู่เกลื่อนนี่ทางมือทางมือจริงๆขอบอกว่าทางมือจริงๆเออนั่นละนั่นละตอนนี้เราแบบสะใจพอแล้วเนาะแล้วเราก็อัพเวลพอแล้วครับผมเดี๋ยวจะไม่ได้เข้าโดมกันไปท่านปูเราไปเข้าโดมก่อน อึ้งขวางทำไมขวางทำไมเราเกิดเกิดเกิดมาขวางทำไมเราอืมอืม อือ <laughs> ควรอย่างเดียวควรกระกัดเอามาดิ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 นี่ไงนี่ไงโอ้โหนี่ไงนี่ไงภาพมันมองภาพมันมองยากเหรอนี่ไงควร ควรควรปึ๊บ ยังยังอืออือเรียบร้อยให้หมดครับผมมันต้องกะระยะจริงๆเว้ย คือท่านปู่ละกันอ่ะมันตัวใหญ่ด้วยแล้วมันแบบ สูงนะผม เวลาสู้เลยจะลำบากนิดนึงมาเราใกล้จะถึงโดมแล้วครับผมเดี๋ยวเราเลาะทางไปดีกว่า ฟึบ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  ท่านแน่ใจไหมว่าพาข้าผ่านได้ เฮ้ย โอ้ไอ้มังกรดำท่านปู่งานหยาบแล้วล่ะ โอ้โหเติมเลือดก่อน ท่านปู่ต้องเติมเลือดก่อน โอเคโอเคนี่นี่นี่ปาดมันไปเลยมันต้องอย่างนั้นท่านปู่มันต้องอย่างนั้นตัวเท่ากันละมาเถอะโอ้ยท่านปู่บอกตัวเท่ากันมาเถอะ อย่าห้าวอย่าห้าวโอ้ยมังกรดำสามตัว นี่ไงนี่ไงปาดนี่นี่นี่บอกตัวเท่ากันตัวเท่ากันท่านปู่กลัวที่ไหนล่ะปล่อยมาปล่อยมาเยอะๆปล่อยมาเยอะๆเดี๋ยวจะยืนคอย ยืนคอยได้นะเหมือนว่างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ว่างเกินอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนไฟอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนไฟโดนไฟต้องรีบก่อนนี่ไงนี่ไงอย่าอย่ามาห้าวอย่ามาห้าวกะท่านปู่นี่นี่อะไรอะไรเหลือเส้นหนึ่งอะเส้นหนึ่งอะนี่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 ไอ้จ้าจ้า นี่ไงควรไปดิควรไปดิหุ้ยไอตัวไอตัวตัวนี้มันตัวกระจิ้ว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  นี่ไงนี่ไงขอร้องอย่าตัวนี่ไงนี่ไงขอร้องอย่าให้ปาดโอ้โหไอตัวเล็กไอตัวเล็กยังอยู่ ต้องเก็บให้หมดครับผม นี่โอ้โหมังกรดำไม่ใช่คู่มือของท่านปู่ตะกันเลยครับผมทุกคน โอ้ยเราไม่สามารถเข้าไปได้ว่ะเฮ้ย เราไม่สามารถเข้าไปได้นะผมทุกคน เอาแล้วผมมาท่านปู่ ข้าขอความสามารถของท่านหน่อย นี่เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะทุกคนปึ๊บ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  โอเคครับผมทุกคนโอ้โหเราเข้ามาได้แล้วครับผมโอ้โห เฮ้ยเนี่ยเหรอโดมหิมะ โอ้โห เราเคยเข้าแต่โดมทะเลทรายนะผมโอเค เดี๋ยวไปตามหาต้นตอของพลังเลย